Hello, guten Morgen. So ก็มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ วันนี้มีโอกาสมานาเกลือก็มาดื่มกาแฟร้านประจำ นะคะ กาแฟดำใส่นมนะคะ คิดถึงคุณลุงมากเลย ร้านนี้เรามาดื่มกันประจำนะคะทุกคน ก็ชิลๆสบายๆนะคะ เนาะ อยู่เราก็จะฟุ้งซ่านเราต้องออกมาหากิจกรรมอะไรทำนะคะ ไปเดินตลาดไปซื้อของมาดื่มกาแฟ เขาก็มีอาหารเช้านิดนึงนะคะ น้ำส้ม กาแฟสดอร่อยมาก เดี๋ยวรออาหารเช้านิดนึงค่ะ อัปเดตนิดนึงนะคะพอเรา การใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันก็ต้องออกมาหากิจกรรมอะไรทำนะคะ เพื่อนๆคะ เนาะเพราะว่า จะให้เราอยู่ที่บ้านอะไรเหมือนที่เคยอยู่กับคุณลุง มันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดถึงคุณลุงมากนะคะ เราก็ต้องออกมาดื่มกาแฟมาหาเพื่อนคุย มาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ทุกคน ไปออกกำลังกายไปทานข้าวกับเพื่อนหรืออะไรนะคะ นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวรออาหารนิดนึงนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะเลยนะคะส่วนมากไม่มีลูกค้าคนไทยนะคะ ทุกคน ก็จะมีแต่ลูกค้าชาวต่างชาติ แต่ช่วงนี้ก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ร้านก็จะเงียบมากนะคะ นี่ฝนนี่นั่งอยู่นี่ก็มีลูกค้าต่างชาติแค่คนเดียวนะคะ ทุกคน นะคะ นั่งมองตากันปริบๆนะคะ เราต้องออกมาหาเพื่อนคุยนะคะ ไม่ใช่อยู่แต่บ้าน มันก็ทำให้เราเบื่อนะคะ ไปที่นู่นที่นี่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน อยู่กับคุณลุงคุณลุงก็เป็นคนติดบ้านนะคะ ไม่ค่อยไปไหนนะคะบางทีทำให้เราเบื่อเหมือนกันนะ วันนี้เป็นคนชอบไปนู่นไปนี่นะคะ อยากไปเกาะบ้างอะไรบ้างนะคะ อยากไป สัมผัสธรรมชาตินะคะ ไปนั่งรถโดยสารชมวิว ภูเขาทะเลอะไรพวกนี้ค่ะนี่ชอบแบบนั้นนะคะทำให้ชีวิตเราได้สนุกแล้วก็มีสีสันนะคะ โอเคนะคะ นั่งไปคุยกันไป เดี๋ยวรออาหารเช้ามาเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ทานอาหารเช้าอะไรนะคะ โอ้
ว้าวมานั่งข้างนอกเย็นกว่าข้างในอีก
จ้าเย็นสบาย
ข้างในมันเป็นอบอ้าวไงก็ไม่รู้
จ้าอาหารเช้าของเรานะจ๊ะ
นะ
แล้วทานเผื่อคุณลุงอูเวอร์ด้วยนะไข่2 ใบเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีขนมปังนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่อาหารเช้าของเรานะคะ นี่นะคะ อาหารเช้าของfonnieวันนี้นะคะ ที่นาเกลือนะคะ ทุกคน ชื่อร้านอาหาร อะไรอ่ะ อันนี้ก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะเนี่ย Welcome to อะไรนะ Taverne อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีป้ายร้านอยู่ โอเคนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ โซ ขนมปัง อันนี้ของชอบวันนี้เลย ทานเผื่อคุณลุงด้วยนะ คุณลุงอยู่นู่นยังไม่มีครัวไม่มีอะไรเลยนะคะ โอ้สงสารคุณลุงมากเลย ไม่แบบนะ โต
<laughs>
โอเคค่ะเพื่อนวันนี้ก็ ขอตัวไปทานต่อให้เสร็จนะคะวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะคะเพื่อให้เป็นกำลังใจสำหรับคุณนี่ในการทำวิดีโอในครั้งต่อไปนะคะในครั้งหน้าวันนี้จะพาไปชิมอาหารที่ไหนคอยติดตามชมนะคะเพื่อนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจ้าเจ้า Auf Wiedersehen ค่ะ